สวัสดีค่ะทุกๆคนวันนี้นะคะ ก็อยู่กับช่องPunPun Sunshineค่ะ วันนี้นะคะน้องปันนะคะ ก็จะมารีวิวไมโครโฟนนะคะไว้สำหรับอัดเสียงก็ได้ หรือว่าเอาไว้สัมภาษณ์คนนะคะ หรือว่าใช้แบบว่าถ่ายทำคลิปอะไรก็ได้นะคะ ก็ยี่ห้อ Boya นะคะ ก็คืออุปกรณ์นะคะ มีอะไรบ้างงั้นเดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะคะ ก็เขาก็จะมีให้คู่มือมาให้นะคะ ก็จะเป็นคู่มือสมุดแบบนี้นะคะของ Boya นะคะ แล้วก็มีแบบนี้ด้วยอันเล็กด้วยนะคะ แล้วก็อันนี้ก็จะเป็นฟองน้ำหุ้มไอตัวไม้นะคะ ก็ ทุกคนคือนี่นะสายยาวมากเลยเป็นเมตรเลยนะคะ 65
6 เมตรค่ะ สายยาว 6 เมตรค่ะ
ค่ะ6 เมตรโอ้โหยาวมากนะคะ
ค่ะ
แล้วเขาก็ให้ฐานมาให้ด้วยค่ะ นี่เป็นฐานนะคะทุกคนอยากนึกว่าเป็นแม่เหล็กนะคะ เพราะตอนที่แรกน้องปันแกะมาดูนะ คิดว่าแม่เหล็ก <laughs> นะคะ อันนี้ก็จะเป็นที่หนีบนะคะ เอาไว้หนีบปกเสื้อก็ได้นะคะ หรือว่าใครจะหนีบตรงไหนก็ได้นะคะ แล้วก็เขาก็จะมีถุงใส่ให้น่ารักมากเลยนะคะ แล้วก็ใหญ่ด้วยนะคะ อันนี้ก็จะเป็นเหมือนที่ขายอะไรสักอย่างนะคะ
ไม่ใช่ที่แจ็คเสียบ ค่ะ
นี่แจ็คเสียบกล้องหรือเปล่า
ค่ะ โอเค
อันนี้เขาก็จะมีสติกเกอร์ Boya ให้นะคะเป็น2อันเลย
โอเคงั้นเดี๋ยวเรามา test กันเนาะ test เสียงกันเนาะ
ค่ะ
ค่ะ
ทุกคนค่ะ ตอนนี้นะคะน้องปันนะคะ ก็ได้ทำการประกอบไม้เสร็จแล้วนะคะ แล้วก็ใส่ฐานเรียบร้อยแล้วนะคะ แต่ว่าน้องปันจะลองเทสเสียงให้ทุกคนดูกันนะคะ ว่าเป็นยังไงนะ